สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย ซีซี นะครับผม จัดทรงคาเฟ่นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ไมล์น้อยสภาพดีมากนะครับ ไมล์แค่ สามพัน กิโลเมตรแท้นะครับ ตัวรถสวยนะครับ โดยรวมสภาพใหม่เลยนะครับ ไมล์น้อย จัดทรงมานะครับ ตัดท้ายนะครับผม พร้อมที่ยึดทะเบียนนะครับ ล้อยางเดิมๆนะครับ ดอกยางเหลือๆเลยนะครับ ไมล์แค่ สามพัน ท่อเดิมเอาไปผ่านะครับ เสียงลั่นๆนะครับ ชุดสีเหลืองดำเดิมนะครับ มีขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ โดยรวมสวยเลยนะครับ แฮนด์แต่แฮนด์จับโช้คนะครับผม ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ปลอกแฮนด์มีเลอะนิดหน่อยนะครับ สีดำๆนิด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 เดียวนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ กุญแจให้มาสองดอกครบนะครับผม ไมล์อยู่ สามพันห้าร้อย โลนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆ พร้อมใช้งานนะครับ นุ่มๆเลยนะครับผม ด้านหน้ามีไฟหน้าแต่งด้วยนะครับ สวยๆเลยคันนี้ โดยรวมรถสะอาดดีนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่อยู่ในไฟเส้นนี้นะครับ ท่อนุ่มๆกำลังดีนะครับ ไม่ดังจนเกินไปนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ